สวัสดีครับพี่พี่น้องทุกท่านมื้อนี้สวัสดีตอนก่อนค่ำนะครับมื้อนี้ก็ มีพิณ วงไฟฟ้านะครับ สุดจัดนะครับพี่น้อง เพิ่นว่าอยากฟังเสียงนะครับว่าจะได้สี่เสียงจริงบ่เนาะครับเนาะพี่น้องมีไล่ให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็น นะเป็นใบมีดนะครับเนาะ mini humbucking นะครับเนาะ Indigo Five นะครับเนาะ นี่เป็น mini hum นะครับเนาะหนาเงิน มาเบิ่งการใช้งานครับตัวนี้เป็น volume นะครับหนึ่ง volume หนึ่ง volume นะครับหนึ่ง volume กับสอง volume เหมือนกันนะครับ เราสามท่านนะครับเราใช้งานแบบไหนนะพี่น้องมาฟังเบิ่งครับปิดไปก่อนนะครับ อันนี้เราจะมาฟังแต่ ตัวนี่ครับตัวหนาเงินก่อนนะครับเนาะ เปิด volume มาเลยครับ นี่ครับ นี่คือตัวเดียวนะครับเนาะตัวเดียว นะครับนี่คือตัวเดียวนะครับพี่น้องปิดตัวนี้ไปครับนี่ครับ เราจะมาเล่นแบบ นี่ครับตัวนี้ครับไม่มีนะครับพี่น้องเนาะฟังมันครับ อันนี้คือ ตัวหน้านะครับเนาะตัวนี้ครับตัวนี้ปิดไปเลยนะครับพี่น้องไม่มีเสียงครับ อันนี้คือ ใบมีดนะครับเนาะ นี่ครับ นี่เสียงแรกนะพี่น้องเนาะเสียงแรกข้างบนนะครับใบแรกนะครับเนาะ อ่าก็ยังใส่ใบมีดด้วยกันนะครับมันนี้มาฟังตัวหลังครับ ตัวเดียวนี้นะครับเนาะยังไม่ได้บทใส่ตัวนี้นะครับพี่น้องฟังมันครับ ตัวหลังก็ยังเด้งดีครับ ตัวเดียวนะครับนะสิได้สามเสียงครับ อ่าตอนนี้ยังไม่ทันใส่งานนะครับพี่น้องอ่ามาบาง นี่ครับมาลองตัวเดียวกันแล้วครับ หน้าหลังนะครับใบมีสองใบมาร่วมกันครับทีนี้ครับ นี่ครับตัวเดียวนะครับตัวนี้ยังไม่ยังไม่เล่นนะครับ นะครับ เสียงก็ยังโอเคครับพี่น้ อ่านี่ผ่านไปนะครับ นี่ครับผ่านไปแล้วสี่เสียงมันนี้เขาสิมาบวก ลองว่าเขาสิบวกตัวนี้นะครับเนาะนี่เขาปิดตัวนี้ปุ๊บนะครับ นี่เขาสิใส่ เขามากิ่งตัวนี้นะครับเนาะ อ่าเสียงตัวนี้จะ พุ่งแรงนะครับ อ่าตอนนี้จะมาใส่ ตัวนี้สิใส่แบบ ตัวนานะครับบวกนะครับ นี่ครับ ฟังเสียงนะพี่น้องอันนี้คือให้ปกติครับ นะครับอันนี้คือบวกนะครับนะบวกตัวแรกนะครับ นี่เป็นสองเสียงนะครับ เสียงยังคมชัดเลยครับ สามารถใส่ตัวนี้บวก หน้าหลังได้หมดนะครับนี่ครับสามารถบวกได้นะครับอันนี้พอลงมาปุ๊บก็จะเป็น เสียงใสขึ้นมาอีกนิดนึงครับ นะครับ นี่ครับสามารถ ปรับปรุงแต่งได้นะครับเนาะอันนี้เขาจะบวกตัวหลัง ตัวกลางใส่ตัวนี้ก็ได้ครับนะครับ เสียงก็ยังได้เลยครับ ก็ยังสุดจัดนะพี่น้องมันนี้ก็มาใส่ตัวหลังกันเลยครับเอาตัวนี้กันนะครับ เสียงก็ชัดขึ้นเรื่อยๆครับ นะครับพุ่งแรงนะครับ สเปคนี่สุดจัดพี่น้อง หมัวนะครับเนาะสั่ง อันนี้คือทดสอบนะครับเนาะผ่านนะครับเนาะนี่ก็ปิดไว้กันเลยครับ ใบมีดนะครับนี่ใบมีดครับเนี่ยเขาปิดไว้ปุ๊บนะครับนี่ครับ เปิดตัวนี้ก็จะเป็น ถ้ามากิ่งตัวเดียวนะครับอันนี้ไม่มีอย่างครับนี่ครับเนาะ ตัวนี้นะครับเนาะปิดไว้นะครับเรียนได้นะครับอันนี้มาเปิดตัวนี้กันสามารถเรียนได้สามเสียงครับ นี่ข้างหลังนะครับตัวเดียวนะครับนี่เนาะ ครับ เสียงออกใสปิ้งเลยครับเนาะแบบสไตล์ ระฆังมาเลยคร พี่น้อง อ่าก็ยังโอเคนะครับเงียบปิดครับนี่ครับสองเสียงยังได้ครับเนี่ย นี่ครับ สามารถบวกเข้ามากิ่งนะครับวันนี้ครับ เสียงก็จะหนาขึ้นดีครับพี่น้อง นะครับ อ่าก็ยังโอเคนะครับพี่น้องเอาพอลงอีกปุ๊บมันจะใสขึ้นมานะครับแสบขึ้นมาอีกครับ นะครับ control นะครับเนาะไอ้นุ่มนุ่มนุ่มใสนะครับนี่ครับ พอพอลงไปเป็นนี่ครับแสบใสครับ นะครับ สามารถ control ได้นะครับตัวนี้ครับนี่ครับ มันความแตกต่างนะครับเนาะนะครับ เห็นความแตกต่างครับ สามารถ control เป็นเสียงคล้ายๆโทนได้นะครับเนาะนี่ครับ นะครับ เล่นได้แบบอิสระนะครับเนาะนี่ครับสุดจัดครับพี่น้อง คนอยากฟังนะครับหลายคนอยากฟังเดี๋ยวจะรีวิวอีกตั้งหายฟังนะครับอันนี้คือให้เบิ่ง การใช้งานของตัวนี้ครับว่า ซีเสียงแล้วก็สุดจัดแน่นอนครับพี่น้อง ขอบคุณครับ